รับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ว
กีฬาประเภทสุดท้ายครับ เราจะแข่งขัน เป็นกีฬาประเภทที่เจ็ดนะครับเป็นฟุตซอลคู่ผสมครับ
แลกเบอร์โทร
เยอะ เยอะ คู่ผสมฟุตซอลทีมละเจ็ดคนครับชาย หญิงห้าชายสองครับฟุตซอลหญิงห้าชายสอง
ขอประกาศนะครับสำหรับโต๊ะจีนที่มาขอรอรอรอสักนิดหนึ่งนะเนาะนะครับครับผม เพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นการแข่งขันกีฬาภายในอยู่นะครับ
ครับ ฟุตซอลครับหญิงห้าชายสองครับ
เบอร์นี้จะได้ยินเสียง
กรรมการขอลูกบอลหนึ่งลูกครับ เยอะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ครับ หัวหน้าทีมครับสีฟ้า นักกีฬาหญิงห้านักกีฬาชายสองสีส้มนักกีฬาชาย และหญิงรวมกันเจ็ดคนนะครับ ฟุตฟุตซอลครับ กติกาห้ามใช้มือไปจับลูกบอลอย่างเดียวครับนอกนั้นแล้วแต่ความสามารถครับ กติกาห้ามเอามือไปแตะลูกบอลอย่างเดียวครับ ถ้าแตะลูกบอลถือว่าแฮนด์ฟาวล์นะครับนอกนั้นแล้วแต่ความสามารถของนักกีฬาทั้งสองทีม
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอา
เยอะ